รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง ห้า ร่วมกับ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ปุ๋ยออร์แกนิก ที พี ไอ บริษัทโคเรีย แอล อี ดี แอนด์ Equipment จำกัด
เวที คนเก่ง
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่เวทีคนเก่งครับ เวทีการแข่งขันตอบคำถามของน้องระดับมัธยมศึกษา ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับ เราหาตัวแทนสายที่สองมาหลายสัปดาห์แล้วนะครับ และเหลือสัปดาห์นี้กับสัปดาห์หน้าก็จะทราบผลแล้วว่าสองทีมที่มีคะแนนสูงสุดของสายที่สองนี้จะคือโรงเรียนอะไร และต้องมาแข่งขันกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อหาหนึ่งเดียวเป็นตัวแทนของสายที่สองจะใช่แชมป์ในสัปดาห์นี้หรือไม่ต้องติดตามนะครับโรงเรียนใดอยากส่งทีมเข้าร่วมแข่งขันยังคงสมัครมากันได้นะครับทาง Facebook Fanpage เวทีคนเก่ง และต้องดูครับว่าสองทีมวันนี้จะเป็นแชมป์ประจำสัปดาห์ที่ทำคะแนนได้สูงสุดหรือไม่จะเป็นใครมาจากโรงเรียนไหนไปพบกันได้เลยครับ สองสาว ไอ คิว เป็นเลิศจากโรงเรียนมารีวิทย์จังหวัดชลบุรีพกความมั่นใจมาขอชิงชัยกับสุดยอดคนเก่งจากโรงเรียนศึกษานารีกรุงเทพมหานครโรงเรียนใดจะพิชิตแชมป์ประจำสัปดาห์นี้ไปครองตามไปลุ้นกันเลย ขอต้อนรับโรงเรียนมารีวิทย์จังหวัดชลบุรีทีมสีแดงครับ และทีมสีเขียวโรงเรียนศึกษานารีกรุงเทพมหานคร เราจะเริ่มการแข่งขันในรอบแรกเป็นการอุ่นเครื่องกันก่อนในร้อยเรื่องรอบโลกครับ ช่วงร้อยเรื่องรอบโลก สนับสนุนโดย โฟร์ เอ็ม Multimedia โทร ศูนย์ สอง ห้า สาม เก้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ถึง เก้า บขสนั่งเพลินเดินทางปลอดภัยโทร หนึ่งสี่เก้าศูนย์ คำถามในรอบนี้ทั้งสองทีมจะมีคำถามทีมละสามข้อนะครับตอบถูกข้อละห้าสิบคะแนนครับถ้าถูกสามข้อหนึ่งร้อยห้าสิบจะมีโบนัสพิเศษให้อีกสามสิบจะกลายเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบคะแนนทีมที่จะตอบก่อนคือโรงเรียนศึกษานารีนะครับพร้อมไหมครับลักษมีการและกฎชกร
พร้อมค่ะ
พร้อมเลยนะฮะ ข้อหนึ่ง พระองค์ขาวหมายถึงใคร หนึ่ง สมเด็จพระเอกาทศรส สอง สมเด็จพระนเรศวรมหาราชหรือสามสมเด็จพระศรีสุริโยไทยข้อไหนครับ
ข้อหนึ่งค่ะ
ข้อหนึ่งคือ
พระเอกาทศรสค่ะ
มั่นใจใช่ไหม
มั่นใจค่ะ
มั่นใจด้วยนะฮะเสียงดังฟังชัดถูกต้องครับห้าสิบคะแนน สมเด็จพระเอกาทศรสหรือสมเด็จพระสันเพชรที่สามมีพระนามเดิมว่าพระองค์ขาวถูกต้องนะครับข้อที่สองครับ ใครเป็นผู้ค้นพบรังสีเรเดียม หนึ่ง ลุยส์ปาสเตอร์ สอง มารีคูรี สาม ชาลส์ดาร์วิน
ข้อสองค่ะ
ข้อสองคือ
มารีคูรีค่ะ
มั่นใจไหมกฤษกร
ห้าสิบห้าสิบค่ะ
ห้าสิบมาสิบอันนี้ความมั่นใจลดลงมาหน่อยหนึ่งเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับห้าสิบคะแนน มารีคูรีเป็นนักวิทยาศาสตร์หญิงคนแรกและเป็นบุคคลเดียวที่รับรางวัลโนเบลถึงสองครั้งนะฮะจากการค้นพบรังสีจากธาตุยูเรเนียมและการแยกธาตุเรเดียมให้บริสุทธิ์เพื่อใช้ในการรักษามะเร็งนะฮะหนึ่งร้อยคะแนนแล้วนะครับข้อสุดท้ายสำคัญมากถ้าตอบถูกจะกลายเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบนะฮะ ข้อสามครับ ชื่อดอกไม้ในข้อใดหมายถึงดอกพุทธรักษา หนึ่ง บุษบามินตรา สอง บุหงาประหงัน สาม บุหงามลาซอ โอ้โหข้อไหนครับ
ข้อสองค่ะ
ข้อสองคือ
บุหงา
บุหงาประหงันบุหงาประหงันเป็นคำตอบที่ ผิดครับไม่ใช่นะต้องข้อหนึ่งครับบุษบามินตราหมายถึงดอกพุทธรักษาบุหงาประหงันหมายถึงดอกพุทธชาติส่วนบุหงามลาซอหมายถึงดอกมะลิลาครับค่อนข้างยากนะไม่เป็นไรนะครับอย่างน้อยก็สะสมไปได้หนึ่งร้อยคะแนน มาดูมารีวิทย์บ้างนะครับ สบายมากไม่ตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นไหมครับ นิดหน่อยนะต้องมีบ้างนะอ่ะพร้อมนะครับเริ่มครับ นกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธร มีอีกชื่อว่าอะไร หนึ่ง นกกระปูดตาแดง สอง นกนางแอ่นตาพอง สาม นกแต้วแล้วข้อไหนครับ
นกแต้วแล้วค่ะ
ตอบข้อสามนะนกแต้วแล้วเป็นคำตอบที่ ผิดแล้วครับไม่ถูกนะฮะ นกนางแอ่นตาพองครับถึงจะหมายถึงนกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธรครับ เป็นนกนางแอ่นที่มีลักษณะเด่นคือมีวงสีขาวรอบตาทำให้ดูมีดวงตาโปนโตออกมาก็เลยเรียกว่านกนางแอ่นตาพองนะฮะไม่ใช่นะอ่ะไม่เป็นไรข้อสองครับ น้ำไหลไฟดับเป็นสำนวนเกี่ยวกับอะไร หนึ่ง การเขียน สอง การพูด สาม การป้องกันอัคคีภัย
สองค่ะ
ตอบข้อสองการพูด เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับห้าสิบคะแนน น้ำไหลไฟดับเป็นการพูดที่เร็วคล่องไม่ติดขัดอะไรเลยนะครับได้ไปห้าสิบคะแนนแล้วนะครับอ่ะมาลุ้นข้อที่สาม ตัว C ใหญ่ แล้วก็ตัว U เล็ก ซี ยู เนี่ยนะฮะเป็นสัญลักษณ์ของธาตุใด หนึ่ง ตะกั่ว สอง กำมะถัน สาม ทองแดง
ทองแดงค่ะ
สาม ทองแดงนะฮะตอบเร็วมากเช่นกันมั่นใจไหม
มั่นใจค่ะ
มั่นใจเลยนี่ในเมื่อมั่นใจก็ให้เลยนะครับถูกต้องครับ ตะกั่วรู้ไหมตะกั่วตะกั่วคือ พี บี กำมะถัน S นะฮะ ซัลเฟอร์นะครับมาดูคะแนนของทั้งสองทีมดีกว่าหลังจากแข่งรอบแรกไปเสร็จแล้วนะครับว่าได้เท่าไหร่กันบ้างปรากฏว่าทั้งสองทีมคะแนนเท่ากันเลยนะครับทีมละหนึ่งร้อยคะแนน รอบนี้เป็นการอุ่นเครื่องสะสมไปก่อนรอบหน้าเอาจริงเพราะคะแนนจากรูปภาพให้ลุ้นถึงสามร้อยยี่สิบคะแนนแต่สุดท้ายทีมไหนจะทำคะแนนได้สูงสุดและเป็นแชมป์ต้องมาลุ้นกันต่อนะครับตอนนี้พักสักครู่ครับ
เวที คนเก่ง เวที คนเก่ง
ช่วงเสน่ห์เมืองต้องห้ามพลาด สนับสนุนโดย สิบสอง เมืองต้องห้ามพลาด plus โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ปุ๋ยออร์แกนิก ที พี ไอ กลับมาชมกันต่อในช่วงเสน่ห์เมืองต้องห้ามพลาดครับซึ่งตอนนี้ทั้งสองทีมมีคะแนนสะสมมาทีมละหนึ่งร้อยคะแนนรอบนี้ก็จะมาทำคะแนนเพิ่มเติมในคำถามจากรูปภาพนะครับที่เป็นการเดินทางท่องเที่ยวแล้วก็พบเห็นความรู้ใหม่ๆเพิ่มมาจากการเดินทางจะมีโอกาสเลือกภาพทีมละสองภาพนะครับโดยสลับกันเลือกเลือกแล้วมีเวลาสิบห้าวินาทีในการตอบตอบถูกแปดสิบคะแนนครับไม่ตอบหรือตอบผิดทีมที่ไม่เลือกภาพนั้นจะมีโอกาสขโมยคะแนนถ้าตอบถูกนะครับได้แปดสิบคะแนนเช่นเดียวกัน คะแนนเท่ากันรอบที่ผ่านมาแต่เมื่อกี้ตกลงกันแล้วใครได้เลือกภาพก่อนครับ ศึกษานารีนะครับทีมสีเขียวเลือกก่อนเลือกภาพไหนดีครับ
นมสดหนองโพค่ะ
นมสดหนองโพดื่มหนองโพให้เราโตไปด้วยกันมาดูภาพครับ นี่คือพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครับตั้งอยู่ที่สวนสาธารณะทุ่งนาเชยจังหวัดจันทบุรีสร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงกอบกู้เอกราชชาติไทย คำถามครับ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เป็นพระมหากษัตริย์ ไทยในสมัยใดครับ
กรุงธนบุรีค่ะ
ไม่ต้องปรึกษาอะไรกันเลยใช่ไหมฮะ กรุงธนบุรีนะครับตอบมาอย่างรวดเร็วมั่นใจมั่นใจขนาดไหนคิดว่าถูกเลยไหม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์มากด้วยนะอ้าวถูกต้องจริงหรือไม่ฟังเฉลยจากผู้อำนวยการภูมิภาคภาคตะวันออกการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับ
คำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้คือ สมัยกรุงธนบุรี พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงม้า ตั้งตระหง่านอยู่กลางทหารคู่พระราชหฤทัยทั้งสี่ คือ พระเชียงเงิน หลวงพิชัยอาสา หลวงพรหมเสนา และหลวงเสน่หา เป็นอนุสรณ์สถานสำหรับการกู้เอกราชของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่ทรงเลือกจันทบุรี เป็นที่รวบรวมกำลังพลในการกอบกู้กรุงศรีอยุธยา บรรยากาศโดยรอบร่มรื่นทำให้ประชาชนจำนวนมากนิยมมาออกกำลังกาย นับว่าเป็นสถานที่พักผ่อนที่สวยงามของจังหวัดจันทบุรี
ถูกต้องครับแปดสิบคะแนน ภาพนี้ไม่ยากนะครับเพราะภาพที่เลือกมาก็จะมีความยากง่ายต่างกันหรืออยู่ที่ว่าน้องรู้หรือไม่ในคำถามจากภาพนั้นด้วยครับเอาละออกนำไปแล้วหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับมาถึงฝั่งมารีวิทย์ครับก็ต้องพยายามทำคะแนนเพื่อจะไล่ตามมาเลือกภาพไหนดีครับ
สิบสองเมืองต้องห้ามพลาด
สองเมืองต้องห้ามพลาดพลัสค่ะ
สิบสอง เมืองต้องห้ามพลาด plus โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยมาดูภาพครับ จังหวัดแพร่เป็นดินแดนแห่งวัฒนธรรมและมีธรรมชาติที่งดงามอีกทั้งยังเป็นถิ่นกำเนิดของวรรณคดีชื่อดังเรื่องหนึ่งของไทยด้วย คำถามครับ มาริวิทย์ครับจังหวัดแพร่ เป็นเมืองกำเนิดเรื่องราวของความรักแห่งวรรณคดีเรื่องใดครับ
ลิลิตพระลอค่ะ
ปรึกษากันแป๊บนึงตอบว่า
ลิลิตพระลอ
ลิลิตพระลอมั่นใจไหม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม
แปดสิบ
แปดสิบเลยนะฮะโอ้โห ลิลิตพระลอถูกหรือไม่ฟังเฉลยจากผู้ช่วยผู้อำนวยการภูมิภาคภาคเหนือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับ
คำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้คือลิลิตพระลอครับ วรรณคดีเรื่องลิลิตพระลอเชื่อกันว่าเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในเขตอำเภอสองจังหวัดแพร่ครับเพราะมีหลักฐานหลายอย่างสอดคล้องกันเช่นเมืองสลอง ซึ่งเป็นเมืองของพระเพื่อนพระแพงผู้เลอโฉมสันนิษฐานว่าคือเมืองสองหรืออำเภอสองของจังหวัดแพร่ในปัจจุบันนอกจากนี้จังหวัดแพร่ยังมีสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับพระลอคืออุทยานลิลิตพระลอและวัดพระธาตุพระลอภายในวัดมีรูปปั้นของพระลอพระเพื่อนพระแพงสร้างขึ้นเป็นอนุสรณ์เพื่อระลึกถึงความรักอมตะ ของพระลอแห่งนครแมนสวงครับ
ถูกต้องครับแปดสิบคะแนน นี่เป็นการแข่งขันที่คู่คี่สูสีมากคะแนนเดิมมาเท่ากันเลือกคนละภาพก็ตอบถูกทั้งสองทีมเลยนะครับมาดูภาพที่สามดีกว่าว่าจะเป็นยังไงศึกษานารีเลือกภาพครับ
ปตทพลังที่ยั่งยืนค่ะ
ปตทพลังที่ยั่งยืนมาดูภาพกันครับ นี่คือเกาะลังกาจิวเป็นเกาะสัมปทานรังนกอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพรจังหวัดชุมพรเป็นเกาะที่มีชายหาดสวยงามมาก คำถามครับ รังนก ทำมาจากน้ำลายของนกอะไรครับ
นกนางแอ่นค่ะ
นก
นกนางแอ่นค่ะ
นางแอ่นนะฮะประสานเสียงตอบพร้อมกันเลยมั่นใจไหมครับ
มั่นใจค่ะ
มั่นใจนะถูกต้องหรือไม่ฟังเฉลยจากผู้อำนวยการภูมิภาคภาคใต้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับ
คำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้คือ นกนางแอ่นหรือนกอีแอ่น เกาะลังกาจิวเป็นเกาะที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ เนื่องจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเคยเสด็จประพาสเพื่อทอดพระเนตรการเก็บรังนกถึงสามครั้ง และได้ทรงจารึกพระปรมาภิไธยย่อจปรไว้บนผนังหินปากถ้ำ และที่นี่มีหาดทรายสีขาวนวล สามารถเล่นน้ำและดำน้ำดูปะการังรอบเกาะได้ บนเกาะไม่มีบ้านเรือนชาวบ้านอาศัยอยู่ มีเพียงกระท่อมของคนเฝ้ารังนกบนเกาะเท่านั้น
ถูกต้องครับแปดสิบคะแนน โอ้โหนี่เลือกภาพแล้วตอบถูกหมดเลยนะฮะมาดูว่าภาพสุดท้ายจะเป็นอย่างนั้นหรือไม่ครับทางมาริวิทย์นะครับภาพของปุ๋ยออร์แกนิก ที พี ไอ มาดูภาพกันครับ อาหารพื้นบ้านของภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีความหลากหลายแล้วก็รูปแบบที่ดูแล้วโอ้โหน่ารับประทานมากเห็นแล้วน้ำลายสอส่วนใหญ่ก็จะมีรสเผ็ด เค็มเปรี้ยวหวานอะไรเงี้ยนะฮะก็แล้วแต่แต่ว่าเผ็ดเนี่ยจะนำแน่ๆนะฮะคำถามครับมาริวิทย์ครับอาหารแปรรูปลักษณะคล้ายไส้กรอกที่มีชื่อเสียงของจังหวัดชัยภูมิ คืออะไรครับ
แหนมค่ะ
ตอบว่า
แหนม
แหนมเคยกินไหม
เคย
เคยนะแหนมนี่เคยนะฮะแหนมคำตอบที่ผิดครับไม่ใช่นะโอกาสขโมยคะแนนมาแล้วครับศึกษานารีครับสิบห้าวินาที
หม่ำค่ะ
เคยชิมไหม
เคยค่ะ
เป็นไงรสชาติเป็นไงครับ
เคย
อร่อยเนี่ย
อร่อยนะถูกหรือไม่ฟังเฉลยจากผู้อำนวยการภูมิภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับ
คำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้คือหม่ำ หม่ำเป็นพิธีการถนอมอาหารของคนอีสานด้วยการนำเนื้อวัวหรือเนื้อหมู และตับมาสับให้ละเอียด ใส่ข้าวคั่วเกลือป่น จากนั้นนำไปบรรจุอยู่ในกระเพาะหรือลำไส้สัตว์ แล้วรัดเป็นท่อนๆนำไปแขวนผึ่งแดดพอแห้งนะคะ ซึ่งหม่ำเป็นสินค้าโอท็อปประเภทอาหารพื้นบ้านได้รับการรับรองตราอาหารปลอดภัยและอย.จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชัยภูมิ ถ้าใครที่ไปชัยภูมิ โดยเฉพาะบริเวณห้าแยกโนนไฮจะเห็นร้านขายหม่ำเยอะแยะไปหมดค่ะ อย่าลืมซื้อติดไม้ติดมือเป็นของฝากนะคะ
ถูกต้องครับแปดสิบคะแนนมาดูสรุปคะแนนทั้งหมดดีกว่าว่าเป็นอย่างไรกันบ้างทีมสีแดงครับโรงเรียนมารีวิทย์จังหวัดชลบุรีหนึ่งร้อยแปดสิบคะแนนศึกษานารีกรุงเทพมหานครทีมสีเขียวครับสามร้อยสี่สิบคะแนนออกนำก็จริงแต่ว่ายังไม่แน่นะครับในรอบหน้าว่าจะเป็นอย่างไรเพราะว่ายังมีโอกาสลุ้นคะแนนกันอีกมากมายจากคำถามภาษาอังกฤษเราต้องมาลุ้นกันต่อช่วงหน้าตอนนี้พักสักครู่ครับ
เวทีคนเก่ง เวทีคนเก่ง
ช่วง English Quiz สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครูเอ๋พัชรีรักษาวงศ์กับ English Quiz ครับ
That is right. It's the fun part of the program and you should be good in English. ควรที่จะเก่งนะคะในเรื่องของภาษาอังกฤษนะนะคะ
อืม ครับ เพราะอะไรครับ
เพราะว่ายุค เอ อี ซี แล้ว
อ่า
แล้วคนอื่นเขาไม่ได้พูดภาษาไทยกันทั่วไปถูกป่ะสิบประเทศที่เป็นสมาชิกอาเซียนเขาใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษากลาง
อืม ใช่ฮะ ใช่ใช่ แล้วที่สำคัญหลายๆชาติเนี่ยเขาฝึกพูดภาษาไทยจนคล่องแล้วก็มีนะเพื่อมามาทำมาหากินบ้านเรา
ว้าว
แต่เราเนี่ยภาษาชาติเพื่อนบ้านเราเลยยังไม่ได้เลย
นั่นน่ะสิ
ภาษาอังกฤษก็ไม่ได้ด้วยหูนี่จะแข่งขันกันลำบากด้วยนะฮะอ้าว
นั่นน่ะสิ โอ้โห เพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษเอาให้แบบว่าความรู้แน่นเลยนะคะ
อืมครับในรอบนี้ครับก็จะมีตัวอักษรภาษาอังกฤษหกตัวครับให้น้องๆเลือกตั้งแต่สี่ตัวขึ้นไปสี่ ห้าหรือหกไปเขียนเป็นคำภาษาอังกฤษสะกดให้ถูกต้องและเขียนคำแปลภาษาไทยให้ถูกต้องด้วยจะได้คำละยี่สิบคะแนนแต่ถ้าเลือกหกตัวอักษรไปสะกดแล้วก็เขียนถูกหมดนะฮะได้บวกอีกห้าสิบจะกลายเป็นเจ็ดสิบคะแนนในคำนั้นนี่โบนัสพิเศษ
ถือว่าใช่ค่ะ ถือว่าเป็น bonus word นะคะ
ครับ
ซึ่งวันนี้มี bonus word ถึง สองคำ
สองคำเลยเหรอหาให้เจอนะครับ
มาดูกันเลยแล้วกันว่า หก ตัวอักษรประจำสัปดาห์นี้มีตัวอะไรบ้างค่ะ
มาดูเลย
O T H N R E.
อื้อหื อพร้อมนะครับ เริ่มครับ
สะกดให้ถูกต้อง แปลให้ถูกต้อง คำศัพท์บางคำมีหลายความหมาย ระวังนะคะ ตัวอักษรเนี่ยห้ามใช้เกินไปกว่าที่ปรากฏ หก ตัวนั้นนะคะ สะกดให้ถูกนะคะ
ใช่ ผ่านไปแล้ว ห้าสิบสอง วินาที
ถ้าคิดไม่ออกนะคะ ลองใช้พื้นที่ข้างล่างเนี่ยเขียนเขียนเขียนไปก่อนก็ได้
อีก ยี่สิบห้า วินาทีครับ
ความหมายเอาให้ถูกต้องนะคะ บางคำศัพท์มีหลายความหมายนะคะ ไม่ต้องเขียนมาหมดนะคะ แค่หนึ่งความหมายก็พอเขียนตัวใหญ่ๆค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ
ได้กันมากพอสมควรนะครับในในแต่ละทีมต้องแต่ไปดูว่าจะถูกแค่ไหน ทีมสีแดงก่อนดีไหมครับมารีวิทย์ก่อน
ค่ะ ดีค่ะไป มาฝั่งนี้นะคะ มีคำว่า horn ที่แปลว่าเขาถูกต้องนะคะ horn เนี่ยสามารถที่จะแปลว่าแตรก็ได้นะ
ครับ
honk your horn on the car in the car
อืม
okay um, note ก็คือการบันทึกถูกต้องเป็นคำกริยาก็ได้ หรือว่าตัว note ในดนตรีก็ได้เป็นคำนามก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ
ครับ อืม
หลากหลายความหมาย hero วีรบุรุษ yes three words all correct here on this side torn ฉีกขาด yes note อันนี้ขออนุญาตค่าทิ้งนะคะ เพราะซ้ำกันกับตรงนู้น north อันนี้อ่านว่าเหนือนะคะ ถูกต้องค่ะ ทิศเหนือ
คือทิศนะฮะ
tone tone คือเสียงได้อยู่
อืม
นะคะ
ครับ
soft tone a louder tone yeah tone เนี่ยก็จะเป็นเฉดสีก็ได้อันนี้ก็จะเป็นคำศัพท์ที่มีหลากหลายความหมายอยู่เหมือนกัน
ครับ อืม ครับ
ให้ค่ะ สามตรงนี้กับ สามตรงนี้
หกคำหนึ่งร้อยยี่สิบคะแนนครับ
ไปฝั่งนู้นกันเลยนะคะ ซึ่งเขาได้ทั้งหมด หก คำศัพท์ horn เขาสัตว์ได้ค่ะ north เหนือถูกต้องค่ะ note บันทึกถูกต้องค่ะ other แปลว่าอื่นๆ ถูกต้องค่ะ tone tone แปลว่าระดับระดับอะไรเอ่ย
ระดับสีระดับเสียงพวกเนี้ยค่ะ
ถูกต้องได้อยู่เหมือนกันนะคะ ก็คือครอบคลุมได้อยู่เหมือนกัน
ฮะ
แล้ว rent ก็คือเช่า ถูกต้อง สี่ คำบวกอีก สอง
หกคำหนึ่งร้อยยี่สิบคะแนนครับ มาสรุปคะแนนทั้งหมดดีกว่านะครับว่าหลังจากแข่งเสร็จเรียบร้อยเป็นอย่างไรกันบ้างทีมสีแดงครับโรงเรียนมารีวิทย์จังหวัดชลบุรีครับมีสามร้อยคะแนนครับ ทีมสีเขียวครับโรงเรียนศึกษานารีกรุงเทพมหานครมีสี่ร้อยหกสิบคะแนนแชมป์ประจำสัปดาห์ คุณพนินทร์พยัคฆ์พันธ์ผู้จัดการการตลาดผลิตภัณฑ์กตัญญูมอบทุนการศึกษา ห้าพัน บาทและกระดาษถ่ายเอกสารกตัญญูให้แก่แชมป์ประจำสัปดาห์และมอบทุนการศึกษา สามพัน บาทและกระดาษถ่ายเอกสารกตัญญูให้แก่รองแชมป์ประจำสัปดาห์ โหน่าเสียดายนะครับคำโบนัสไม่ออกนะฮะ
นั่นน่ะสิคะมีตั้งสองคำเลย
มีสองคำด้วย
คำแรกเลยนะคะคำว่าบัลลังก์
อืม
โทน
ใช่ throne T H R O N E อ่านออกเสียงว่า throne นะคะก็คือขึ้นบัลลังก์นะคะ throne
อืม ครับ
แล้วก็เพิ่มเติมนะคะมีคำถามมาถามน้องๆอีกผึ้งภาษาอังกฤษคือ
บี บี
bee ง่ายๆเนาะ B
อ่า B E E
E ใช่ไหมคะตัวต่อละภาษาอังกฤษคือ W A S P wasp โอเคตัวแตนละภาษาอังกฤษคืออะไรเพราะว่าถ้าทราบเนี่ย
แต่
bonus word เลยแหละ
เลอฮะ
ใครทราบบ้าง hornet H O R N E T hornet วันนี้ได้คำศัพท์เพิ่มเติมไปแล้ว
ฝึกฝนแบบนี้ไปเรื่อยเราก็จะได้คำศัพท์มากขึ้นเป็นคลังคำศัพท์เก็บไว้กับตัวเอง
ค่ะ
ครับแล้วก็อยากจะเชิญชวนนะครับให้ใช้กระดาษถ่ายเอกสารกตัญญูครับซึ่งรายได้หลังจากหักค่าใช้จ่ายนั้นก็จะเอาไปซื้อครุภัณฑ์ให้กับโรงเรียนด้วยสนใจรายละเอียดก็ดูเพิ่มเติมในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท กตัญญู ดอท โอ อาร์ จี ได้เลยครับ
ค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะคะพวกเราทั้งหมดลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ